มีเรื่องราวบางเรื่องนะคะที่พอเราได้ฟังแล้วมันเริ่มต้นเหมือนการประกาศตามหาคนหายทั่วๆไปเลย เต็มไปด้วยความหวัง ความกังวล แต่สุดท้ายกลับจบลงด้วยบทสรุปที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของคุณไขคำ ธรรมวงศ์หญิงสาวชาวลาวอายุ 23 ปี ที่หายตัวไปจากที่ทำงานของตัวเองอย่างเป็นปริศนา ที่เมืองละหม่าม แขวงเซกอง สปป.ลาวค่ะ
ครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะนำมาคุยกันวันนี้เนี่ยมีที่มาจากแหล่งข้อมูลแค่แหล่งเดียวเลย
แหล่งเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ครับ คือโพสต์ประกาศของครอบครัวผู้เสียชีวิตเอง ผ่านโซเชียลมีเดีย มันเป็นข้อมูลที่ไม่เยอะนะ แต่ว่ามันกลับบอกเล่าลำดับเหตุการณ์ที่น่าสะเทือนใจมาก แล้วในขณะเดียวกันก็ทิ้งช่องว่างขนาดใหญ่ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้เลย ไม่ใช่แค่การมาเรียบเรียงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่เราจะพยายามทำความเข้าใจช่องว่างที่ว่านั้น โดยเฉพาะการตัดสินใจของครอบครัว ที่เลือกจะไม่เปิดเผยรายละเอียดที่สำคัญที่สุด คือมันอาจจะบอกอะไรเราได้มากกว่าข้อมูลที่พวกเขายอมเปิดเผยออกมาด้วยซ้ำ
น่าสนใจมากครับ เพราะมันคือการพยายามถอดรหัสความเงียบ ซึ่งบางครั้งเนี่ยความเงียบมันก็ดังกว่าคำพูดมากมายเลยนะครับ
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมครั้งนี้กันเลย เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นกับคุณไขคำ ธรรมวงศ์อายุ 23 ปี เธอเป็นพนักงานขายในร้านโทรศัพท์มือถือ วันที่เกิดเรื่องก็คือวันที่ 29 ธันวาคม 2025 ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย2โมง ซึ่งนี่เป็นจุดแรกเลยค่ะ ที่ดิฉันว่ามันสะกิดใจมาก
สะกิดใจยังไงครับ
คือพอเรานึกถึงคดีอาชญากรรม การลักพาตัวอะไรแบบนี้ เรามักจะนึกถึงตอนกลางคืน ในซอยเปลี่ยวๆ หรือที่ลับตาคนว่าไหมคะ
ใช่ครับ ภาพจำมันเป็นแบบนั้น
แต่เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกลางวันแสกๆเลย แล้วยังเกิดในที่ทำงานของเธออีกต่างหาก ซึ่งมันควรจะเป็นพื้นที่ที่คุ้นเคยแล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับเธอ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะมันทลายกำแพงความรู้สึกปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเราลงอย่างสิ้นเชิงเลย พอเจอเรื่องแบบนี้เข้าไป ไอ้ความรู้สึกที่ว่าเราปลอดภัยในที่ทำงาน หรือตอนกลางวันเนี่ยมันสั่นคลอนไปหมดเลยนะครับ
จริงค่ะ
มันบอกเราว่าความเลวร้าย มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริง ๆ และการที่มันเกิดในเวลาและสถานที่แบบนี้ มันชี้ให้เห็นว่า นี่ไม่น่าใช่การก่อเหตุแบบฉวยโอกาส
ไม่ใช่โจรที่บังเอิญผ่านมา
ถูกต้องครับ แต่มีแนวโน้มสูงมากว่ามีการวางแผนมาเป็นอย่างดี
ซึ่งก็มีข้อมูลชิ้นหนึ่งที่มายืนยันความคิดนั้นได้ชัดเจนที่สุดเลย แล้วก็เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีก นั่นก็คือโทรศัพท์สายหนึ่งที่โทรเข้ามาหาเธอก่อนจะหายตัวไป
ใช่ครับ จากข้อมูลที่ครอบครัวให้ไว้เนี่ย บอกว่ามีคนโทรศัพท์มาหาคุณไขคำและไม่ใช่แค่โทรมาคุยเล่นๆนะครับ แต่การนัดหมายแบบเจาะจงมาก
เจาะจงขนาดไหนคะ
ระบุเลยว่าให้เธอออกไปพบที่แถวแถวสำนักงานของหมู่บ้าน ซึ่งอยู่ข้างตลาดในเมืองละหมาม การระบุพิกัดได้ชัดเจนขนาดนี้ มันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลย
เดี๋ยวนะคะ พอคุณพูดแบบนี้ ดิฉันเพิ่งนึกขึ้นได้เลย นี่มันไม่ใช่แค่การหายตัวไปเฉยๆแล้ว แต่มันเหมือนมีคนชักใยอยู่เบื้องหลังตั้งแต่แรกเลย การโทรมานัดหมายแบบนี้มันเปลี่ยนภาพทั้งหมดเลยนี่คะ
ถูกต้องครับ มันเปลี่ยนสถานะของเรื่องราวทันที จากการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไปสู่การถูกล่อลวงออกไป แล้วเรายังวิเคราะห์จากข้อมูลสั้นๆ นี้ได้อีกว่า 1. คือผู้โทรไม่ใช่คนแปลกหน้าแน่นอน
อืม
อย่างน้อยก็ต้องรู้จักพื้นที่นั้นเป็นอย่างดี หรืออาจจะรู้จักคุณไข่คำเป็นการส่วนตัวด้วยซ้ำ 2. อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุครั้งนี้ ไม่ใช่ปืน ไม่ใช่มีด แต่อาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น และป้องกันได้ยากที่สุด นั่นคือความไว้วางใจ
อาวุธคือความไว้วางใจ หมายความว่าผู้ที่โทรมาอาจจะเป็นคนที่เธอรู้จักแล้วก็เชื่อใจจนไม่ได้ระแวงเลยเหรอคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ การที่คนคนหนึ่งจะยอมทิ้งงานที่ทำอยู่ แล้วเดินออกไปตามนัดในทันที แสดงว่าบทสนทนาในสายนั้นต้องมีน้ำหนักมากพอ
อาจจะเป็นเรื่องด่วนมากๆ
ใช่ครับ อาจจะเป็นการอ้างเรื่องด่วนของคนในครอบครัว หรือเป็นเสียงของคนที่เธอคุ้นเคย จนไม่สามารถปฏิเสธได้ มันคือการใช้ความสัมพันธ์หรือข้อมูลภายในมาเป็นเครื่องมือ ซึ่งน่ากลัวกว่าการใช้กำลังบังคับเสียอีก เพราะมันคือการจู่โจมตอนที่เราการ์ดตกมากที่สุด
ค่ะ พอนึกภาพตามแล้วน่าขนลุกเลยค่ะ แล้วหลังจากที่คุณไข่คำเดินออกจากร้านไปนั่นก็คือครั้งสุดท้ายที่ทุกคนได้เห็นเธอ และเมื่อการรอคอยมันนานเกินไป สิ่งที่ครอบครัวทำเป็นอันดับแรกก็คือสิ่งที่คนในยุคนี้ทำกัน นั่นก็คือการพึ่งพาพลังของโซเชียลมีเดีย
ครับ พี่สาวของเธอเริ่มโพสต์ประกาศตามหาน้อง ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าโซเชียลมีเดียได้กลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการระดมความช่วยเหลือไปแล้ว
อืม
ข่าวสารมันกระจายไปได้เร็วกว่าการแจ้งความหรือการติดป้ายประกาศแบบสมัยก่อนเยอะมาก มันเปลี่ยนโศกนาฏกรรมส่วนตัวให้กลายเป็นเรื่องที่สังคมรับรู้ได้ในชั่วข้ามคืนเลย
แต่พลังที่ว่านี้มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มันเป็นดาบสองคมอย่างแท้จริง ทันทีที่โพสต์นั้นถูกแชร์ออกไป เรื่องราวของคุณไข่คำก็ไม่ใช่ของครอบครัวเธออีกต่อไป100%แล้ว มันกลายเป็น จะเรียกว่าเป็นสมบัติสาธารณะไปในทันที
ฟังดูน่ากลัวนะคะคำว่ากลายเป็นสมบัติสาธารณะนี่มันเป็นยังไงเหรอคะ
ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเราเปิดประตูบ้านเพื่อตะโกนขอความช่วยเหลือ และจู่ๆคนแปลกหน้าเป็นร้อยเป็นพันก็กรูเข้ามาในบ้านเรา
อ๋อ
บางคนเข้ามาช่วยหาของ แต่หลายคนก็เริ่มเดินสำรวจ เริ่มย้ายเฟอร์นิเจอร์ วิจารณ์สีผนัง และก็เริ่มตั้งทฤษฎีกันเองว่าทำไมของถึงหายไป
คนในบ้านทะเลาะกันเองหรือเปล่าอะไรแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ เจ้าของบ้านอาจจะเอาไปซ่อนเองก็ได้ ดูซิมีหนี้สินหรือเปล่า เรื่องราวที่ควรจะเรียบง่าย กลับถูกแต่งเติมด้วยจินตนาการและความคิดเห็นของคนนอกเต็มไปหมด
กลายเป็นว่าครอบครัวที่กำลังใจสลายอยู่แล้ว ต้องมารับมือกับข่าวลือ หรือทฤษฎีสมคบคิดที่อาจจะทำร้ายคนที่พวกเขารักซ้ำสองอีก เป็นราคาที่แพงมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ มันคือการแลกความช่วยเหลือกับการสูญเสียการควบคุมเรื่องเล่า และความเป็นส่วนตัวไปพร้อมๆกัน ซึ่งในกรณีนี้ พลังของโซเชียลมีเดียก็พาเรื่องไปถึงบทสรุปที่น่าเศร้าที่สุด เมื่อครอบครัวออกมาโพสต์อีกครั้งด้วยข้อความสั้นๆว่า น้องสาวได้เสียชีวิตแล้ว
ดับความหวังของทุกคนที่ติดตามข่าวนี้ลงทันทีเลยค่ะ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพราะหลังจากที่ครอบครัวประกาศข่าวร้าย มันมีอีกประโยคหนึ่งตามมา ซึ่งดิฉันว่ามันทิ้งคำถามที่ใหญ่กว่าเดิมเอาไว้เสียอีก
ครับ
นั่นคือประโยคที่ว่า ทางครอบครัวไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิต
ประโยคนี้ทรงพลังมากนะครับ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารวิ่งวุ่น แล้วทุกคนก็อยากรู้ทุกเรื่อง การออกมาประกาศว่าจะไม่พูดเนี่ย มันคือการสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นขึ้นมาอย่างสุภาพแต่ชัดเจนมาก
อืม
มันคือการขีดเส้นแบ่งระหว่างความจริงที่ครอบครัวรู้ กับสิ่งที่สังคมได้รับอนุญาตให้รู้
คำว่าปกป้องที่คุณพูดขึ้นมาตอนแรกน่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ เพราะคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าการไม่พูดคือการปิดบังอะไรบางอย่าง แต่ในมุมของคุณมันคือการปกป้อง มันต่างกันยังไงคะ
ต่างกันที่เจตนาโดยสิ้นเชิงครับ การปิดบังเนี่ยมักมีนัยยะของการซ่อนเร้นความผิดหรือสิ่งที่ไม่ดี แต่การปกป้องคือการกระทำเพื่อรักษาบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญเอาไว้ ซึ่งในกรณีนี้ผมมองว่าครอบครัวกำลังปกป้องสิ่งต่างๆ ถึง 4 อย่างด้วยกัน
สี่อย่างเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
อย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยคือการปกป้องกระบวนการทางกฎหมายครับ ถ้าคดีนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน การให้ข้อมูลรายละเอียดสู่สาธารณะ อย่างเช่น ลักษณะบาดแผล หรือวิธีการเสียชีวิต อาจส่งผลกระทบต่อรูปคดีได้โดยตรงเลย
อ๋อ
มันอาจจะไปเตือนให้ผู้กระทำผิดไหวตัวทันทำลายหลักฐาน หรือสร้างพยานเท็จขึ้นมาได้
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนที่เราเห็นในข่าวคดีดัง ๆ ที่ตำรวจมักจะพูดว่า ขอไม่เปิดเผยรายละเอียดอยู่ในสำนวน ก็เพื่อเหตุผลนี้สินะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเหตุผลในเชิงปฏิบัติที่สำคัญมาก แต่เหตุผลข้อที่ 2 ผมว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกและบาดแผลทางใจล้วนๆ นั่นคือการปกป้องศักดิ์ศรีและความทรงจำของผู้เสียชีวิตครับ
ปกป้องความทรงจำขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ลองนึกดูนะครับ รายละเอียดการเสียชีวิตอาจจะโหดร้ายหรือสะเทือนขวัญมาก ถ้าข้อมูลนั้นถูกเผยแพร่ออกไป ภาพสุดท้ายของคุณไข่คำในความทรงจำของสังคม จะไม่ใช่ภาพของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยมีชีวิตชีวา
อืม
แต่จะถูกจดจำในฐานะเหยื่อของโศกนาฏกรรมที่น่าสลด
จริงด้วยค่ะ
การที่ครอบครัวเลือกเก็บรายละเอียดที่เจ็บปวดเหล่านั้นไว้กับตัวเอง มันคือการพยายามควบคุมบทสุดท้ายในเรื่องราวชีวิตของเธอด้วยตัวเอง พวกเขาต้องการให้คนจดจำลูกสาวหรือน้องสาวของเขา ในภาพที่สวยงามตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ในสภาพที่แหลกสลายตอนที่จากไป
เป็นการให้เกียรติครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะทำได้
ใช่ครับ
เป็นการเลือกความทรงจำที่อยากให้คงอยู่ พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจการตัดสินใจของพวกเขามากขึ้นเยอะเลยค่ะ มันลึกซึ้งกว่าที่คิดมาก
แล้วมันยังเชื่อมโยงโดยตรงไปถึงเหตุผลที่ 3 ด้วยครับ คือการปกป้องครอบครัวเองจากการตัดสินของสังคม
อ๋อ
จากที่เราคุยกันเรื่องดาบสองคมของโซเชียลมีเดียไปแล้ว ครอบครัวได้เห็นแล้วว่าสังคมพร้อมจะสร้างทฤษฎี และตัดสินคนอื่นได้รวดเร็วแค่ไหน
ซึ่งอาจจะนำไปสู่การกล่าวโทษเหยื่อหรือที่เรียกว่า victim blaming ได้
ใช่เลยครับ victim blaming คือการที่สังคมหันกลับมาตั้งคำถามกับตัวเหยื่อเอง เช่น ทำไมถึงไว้ใจคนง่ายจัง
แต่งตัวแบบนั้นเปล่าถึงเป็นเป้า
ไปทำอะไรให้เขาโกรธแค้นหรือเปล่าอะไรแบบนั้น คำถามเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยให้คดีดีขึ้นเลย แต่มันคือการสาดโคลนใส่ผู้เสียชีวิต แล้วก็ซ้ำเติมครอบครัวที่กำลังบอบช้ำอยู่แล้ว ให้เจ็บปวดยิ่งขึ้นไปอีก
การเลือกที่จะเงียบจึงเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
ถูกต้องครับ เป็นการสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากความเจ็บปวดรอบที่สองที่จะมาจากคำพูดของคนอื่น
เท่ากับว่าเหตุผลเรื่องการปกป้องกระบวนการกฎหมายในข้อแรก ก็กลายเป็นเหตุผลที่หนักแน่นพอที่จะใช้เป็นเกราะป้องกันการตัดสินของสังคมในข้อนี้ได้ด้วย
ใช่เลยครับ เหตุผลต่างๆ มันหนุนเสริมซึ่งกันและกัน และนำมาสู่เหตุผลข้อสุดท้าย ซึ่งอาจจะเรียบง่ายแต่ก็ทรงพลังที่สุด นั่นคือการปกป้องสิทธิ์ในความโศกเศร้าอย่างเป็นส่วนตัวครับ
หมายความว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรกับใครเลย
ไม่จำเป็นเลยครับ ความโศกเศร้าไม่ใช่การแสดงสาธารณะ ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาแถลงข่าวหรือตอบคำถามสังคม
อืม
การที่ครอบครัวออกมาแจ้งข่าวร้าย ก็ถือว่าทำหน้าที่ต่อสังคมที่ช่วยกันตามหาและเป็นห่วงแล้ว แต่กระบวนการหลังจากนั้น การทำใจ การเยียวยาบาดแผล การจัดพิธีศพ มันคือเรื่องภายในครอบครัวโดยสมบูรณ์
เป็นพื้นที่ของเขาจริง ๆ
ครับ การไม่ให้ข้อมูลก็คือการขีดเส้นที่ชัดเจนว่า ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือและความห่วงใย แต่จากนี้ไปคือพื้นที่ของเรา ซึ่งนั่นเป็นสิทธิ์ของพวกเขาอย่างเต็มที่ ในยุคที่ทุกคนพร้อมจะแชร์ทุกอย่าง การเลือกที่จะไม่แชร์ความเจ็บปวดของตัวเอง คือการแสดงจุดยืนที่เข้มแข็งมาก
และเคารพการตัดสินใจของครอบครัวนี้อย่างมาก เรื่องราวของคุณไข่คำจากการหายตัวไปกลางวันแสกๆ หลังรับโทรศัพท์ปริศนา การตามหาที่ระดมพลังจากโซเชียลมีเดียจนถึงบทสรุปที่น่าเศร้า และการเลือกที่จะเงียบของครอบครัว มันเป็นลำดับเหตุการณ์ที่ทิ้งอะไรไว้ให้เราคิดเยอะจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ข้อมูลที่เรามีอาจจะเป็นแค่โพสต์ไม่กี่โพสต์ แต่มันสรุปภาพความตึงเครียดของยุคสมัยเนี้ยเอาไว้ได้อย่างน่าทึ่ง มันแสดงให้เห็นถึงพลังของสังคมออนไลน์ แต่ในขณะเดียวกันก็เผยให้เห็นถึงราคาที่ต้องจ่าย
นั่นคือความเป็นส่วนตัวที่หายไป
ใช่ครับ และสุดท้ายมันทิ้งให้เราทุกคนที่ติดตามข่าวต้องอยู่กับความว่างเปล่าของข้อมูลในส่วนที่สำคัญที่สุด นั่นคือทำไมและอย่างไร
และความว่างเปล่านั้นเองที่ส่งพลังอย่างที่คุณว่าไว้ตอนต้น
ถูกต้องครับ เพราะความว่างเปล่านั้น มันบังคับให้เราต้องหันกลับมาตั้งคำถามกับตัวเอง ในฐานะผู้เสพข่าวโศกนาฏกรรม ว่าเราอยู่ตรงไหนของสมการนี้ ความสนใจใคร่รู้ของเราเป็นไปเพื่อทวงความยุติธรรมให้ผู้ตาย หรือเป็นแค่ความอยากรู้อยากเห็นที่ต้องการบริโภคเรื่องราวสะเทือนขวัญของคนอื่น
เป็นคำถามที่จี้ใจดำและชวนให้เราต้องกลับมาสำรวจใจตัวเองเลยนะคะ
เรื่องราวของคุณไข่คำอาจจะจบลงแล้วนะครับ แต่การตัดสินใจของครอบครัวได้จุดประกายบทสนทนาที่สำคัญยิ่งกว่าตัวคดีขึ้นมา มันคือบทสนทนาว่าด้วยขอบเขตที่เหมาะสม ระหว่างสิทธิในการรับรู้ของสังคม กับสิทธิในการโศกเศร้าอย่างสงบของปัจเจกบุคคล
บางทีช่องว่างของข้อมูลที่ครอบครัวทิ้งไว้ อาจไม่ใช่ปริศนาที่รอให้ใครมาไขคำตอบก็ได้นะคะ แต่มันอาจทำหน้าที่เป็นกระจกที่สะท้อนกลับมาให้เราเห็นว่า บางครั้งการให้เกียรติผู้สูญเสียที่ดีที่สุด อาจไม่ใช่การขุดคุ้ยหาความจริงทุกแง่มุม แต่คือการเคารพในความเงียบ และให้พื้นที่แก่พวกเขาได้เยียวยาบาดแผลตามลำพังอย่างแท้จริง